เดี๋ยวกูจะวางสายแล้วกูจะกดยกเลิกมึงกูจะให้มึงหนึ่งดาวด้วยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับลูกค้าอยู่ตรงไหนเนี่ยผมรอมาสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
หนูก็เดินวนอยู่เนี่ยหาพี่อยู่เนี่ยพี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่หน้าห้างเลยตรงที่น้องปักหมุดอะ
โอ๊ยหนูก็อยู่หน้าห้างแล้วนี่สรุปพี่ขับรถรุ่นอะไรเนี่ย
ว้าเว่สีแดงเลยเนี่ยยี่ห้อว้าเว่
ฮะ ว้าเว่
ใช่ยี่ห้อว้าเว่
มียี่ห้อว้าเว่ด้วยเหรอ
มีดิ เอ้ยน้องมามานี่แป๊บหนึ่ง
ครับพี่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรบอกลูกค้าดิ
ว้าเหว่พี่ว้าเหว่ใช่
ว้าเว่ใช่ไหม
พี่คือหนูไม่เล่นกับพี่นะเว้ยคืออีกสิบนาทีหนูจะต้องไปทำงานแล้วพี่มาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะว้าเว่เหี้ยอะไร
เออ พี่ไม่ได้เล่นยี่ห้อยี่ห้อรถมันว้าเว่จริง
โอ้ยคืออีกสิบนาทีกูต้องไปทำงานไงไอ้เหี้ย งั้นเดี๋ยวกูจะวางสายแล้วกูจะกดยกเลิกมึงกูจะให้มึงหนึ่งดาวด้วยไอ้เหี้ยดอกคอคนเหี้ยอะไรขับรถว้าเว่โคตรพ่อโคตรแม่มึงอีควาย
ๆเอา
อ้าว
แค่นี้แหละสัตว์
อ้าว
เอา เฮ้ยพี่ผิดตรงไหนน้องน้องอ่านว่าอะไร
ว้าเหว่เนี่ยพี่เนี่ยว้าเหว่เลยเนี่ย
เออ ลูกค้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะวะ